รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะลงพื้นที่สำรวจทางเดินลอดอุโมงค์ภายในสวนสาธารณะเมืองสงขลาค่ะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะคะในช่วงหน้าฝนที่มีฝนตกหนัก โดยเมื่อเร็วๆนี้ค่ะนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้เข้าตรวจสอบความเรียบร้อยบริเวณทางเดินอุโมงค์เชื่อมระหว่างสนามกีฬาติณสูลานนท์และสวนสาธารณะเมืองสงขลาค่ะเพื่อเตรียมเปิดใช้อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็เจอปัญหาในเรื่องของทางเดินลอดอุโมงค์ค่ะที่มักจะเจอช่วงหน้าฝนนะคะมีปัญหาและก็อุปสรรคในส่วนของน้ำท่วมขังหรือไม่นั้นทางด้านเจ้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะบอกว่าตอนนี้ได้มีการวางแนวทางในการเตรียมแผนรองรับปัญหาเหล่านี้เอาไว้แล้วบ้างค่ะแล้วก็จะมีการกำชับเจ้าหน้าที่อบจ.นะคะให้ช่วยกันดูแลรักษาสวนสาธารณะเมืองสงขลาโดยเฉพาะการดูแลสนามหญ้าเทียมและการรักษาต้นไม้ให้อยู่สวยงามตลอดเวลา นอกจากนั้นนะคะทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยังมีความกังวลในเรื่องของรถจักรยานยนต์ของนักเรียนโรงเรียนมหาวชิราวุธฝั่งตรงข้ามค่ะที่นำมาจอดบนผิวจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนนั้นอาจจะเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายและก็ยังเป็นการกีดขวางการจราจรในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนอีกด้วยค่ะโดยได้มีการกำชับผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวชิราวุธให้ทำหนังสือถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะเพื่อขอความอนุเคราะห์ในการใช้พื้นที่ตรงลานอเนกประสงค์ในบริเวณสวนสาธารณะเมืองสงขลาสำหรับเป็นที่จอดรถจักรยานยนต์ของนักเรียนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็เพิ่มความปลอดภัยและยังเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนอีกด้วยค่ะ